สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้เรามาดู ข้อมูลบนกันนะครับ ก็ คลิปแรกสำหรับข้อมูลบน ผมนำข้อมูล หลัก10บนมาให้ FC ได้ชมก่อนนะครับ เพราะว่างวดที่ผ่านมา มีหลัก10 4สูตรชนแล้วมาแค่หลัก10นะครับท่านผู้ชม หลักร้อยหลักหน่วยชนไม่มานะ ผมก็นำสูตรเดิมทั้ง4สูตรนะครับ10บนเดินดี4สูตรเดิมไปคำนวณตัวเลขก็ ไปในทิศทางเดียวกัน FC นะครับกับสูตรอื่นๆนะครับผมก็เลย ยังใช้สูตรเดิมสำหรับ10บนเดินดี4สูตร งวดที่ผ่านมาชน079ก็มาที่9แต่เราตัดดับออกก็เลย หลุดไป FC เราไปเน้นที่0นะก็ มาที่9นะครับสูตรเดินดีแต่ว่าเรา ไปตัดเลขดับออกก็เลยหลุดนะ FC นะ คลิปนี้เรามาดู10บนเดินดี4สูตรเดิมนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูคำเตือน ข้อมูลและแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลข เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการชม ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ <coughs> เรามาดู10บนสูตรที่1นะครับ แสนบวกพันคูณ2บวก10ล่างบวก1คงที่ ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวก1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 บวกทีละ1แต้มนะครับท่านผู้ชมเป็นเด่น7ตัวนะครับ ผมใช้สถิติ งวดที่ออก227เป็นสถิติงวดแรก สูตรนี้นี่ประมาณ25งวดนะ FC นะ สูตรนี้นะ ประมาณ25 งวดนะของเดิมเขานะครับยังไม่หลุดนะแต่ว่าผมเอาสถิติมาให้ชมแค่ประมาณ14งวดแค่นั้นเอง เนื่องจากสมุดผมมันเล่มเล็กนะ ผมก็เอาสถิติมาให้ชมแค่14งวดนะครับ สูตรของสูตรนี้นี่เดินยาวประมาณ25งวดยังไม่หลุดนะ FC ลองคำนวณย้อนหลังดูนะครับ เรามาดูสถิติแล้วเราค่อยมาคำนวณ งวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่ 14 ผลรางวัลออก 898 เราให้เด่นที่ 5 6 7 8 9 0 1 ก็ หลัก 10 มาที่ 9 นะครับ 9 นี่ก็มา 2 งวดติดแล้วนะ FC นะ งวดนี้จะยังมาอยู่ไหมนะ เรามาดูกันนะครับ สูตรนะครับแสนบวกพันคูณ2บวก10ล่างบวก1คงที่แสนก็คือ 3 แสนคือ 3 พันก็คือ 5 5 2 เป็น 10 10 ล่าง 10 ล่างก็คือ 8 แล้วก็บวก 1 คงที่ <coughs> 8 บวก 1 ได้ 9 3 บวก 0 ได้ 3 3 บวก 9 ได้ 2 เด่นตัวแรกของเราเด่น 2 นะ บวกทีละ 1 แต้มนะครับ 2 3 4 5 6 7 8 เด่น 10 บนสูตรที่ 1 เด่น 2 3 4 5 6 7 8 ขอให้เดินต่อนะครับ เรามาดูสูตรที่ 2 กัน สูตรที่ 2 นะครับหมื่นบวกหน่วยบนคูณ 2 บวก 2 คงที่ ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวก 1 บวก 3 บวก 1 บวก 1 บวก 2 บวก 1 ผมใช้สถิติงวดที่ออก 2 2 7 เป็นสถิติงวดแรก สูตรนี้ของเดิมเขา 19 งวดยังไม่หลุดใน FC นะ 19 งวดยังไม่หลุดนะครับ เรามาดูสถิติแล้วเราค่อยมาคำนวณ งวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่ 14 ออก 8 9 8 เราให้เด่นที่ 9 0 3 4 5 7 8 ก็หลัก 10 มาที่ 9 นะครับ ถือว่าผ่านนะครับ มาตัวที่ 1 เลยนะครับ เรามาคำนวณงวดนี้กันนะครับหมื่นนะครับ ใช้หมื่นบวกหน่วยบนคูณ 2 บวก 2 คงที่นะครับ หมื่นก็คือ 4 บวกหน่วยบนคูณ 2 หน่วยบนก็คือ 8 8 2 16 บวก 2 คงที่ 4 บวก 6 ได้ 0 0 บวก 2 ก็ได้ 2 เพราะฉะนั้นเด่นตัวแรกก็คือ 2 2 บวก 1 ได้ 3 3 บวก 3 ได้ 6 6 บวก 1 ได้ 7 ได้ 8 8 บวก 2 ได้ 0 0 บวก 1 ได้ 1 สูตรที่ 2 เด่น 2 3 6 7 8 0 1 เรามาดู 10 บนสูตรที่ 3 นะครับ สูตรนี้ต้องบอก FC เป็นสูตรเก่าสูตรเดิมที่ใช้มาหลายต่อหลายงวดแล้วนะครับ สูตรนะครับแสนคูณ3บวก10ล่างบวก11บวกหน่วย2บวก13บวก14บวกหน่วย4คูณ2บวก8คงที่ ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวก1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 บวก2บวก2บวก2นะครับ แต้มที่บวกเพิ่มนี้เป็น7ตัวใน FC นะย้ำนะ เป็น7ตัวนะครับผลรวมได้เท่าไหร่แล้วยังไม่ใช่เลขเด่นนะครับให้ไปบวก1ก่อนถึงจะเป็นเด่นตัวแรกนะเพราะว่ามี FC หลายท่านงงนะครับ สูตรนี้นะ FC นะของเดิมของเขานี่33งวดนะหลุดไป1งวดนะ เป็นสูตรเก่าแก่ที่ใช้มาหลายงวดและนานแล้วนะ FC ประจำจะทราบดีมาดูสถิติกันท่านผู้ชมผมใช้งวดที่ออก227เป็นสถิติงวดแรกนะครับ มาดูสถิติแล้วเราค่อยมาคำนวณ งวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่14ออก898เราให้เด่นที่8901357หลัก10ก็มาที่9นะครับ <coughs> มาคำนวณงวดนี้กันแสนคูณ3แสนก็คือ3 3 3เป็น9บวก10ล่างก็คือ8 11ก็คือ4หน่วย2ก็คือ8 13ก็คือ1 14ก็คือ9หน่วย4คูณ2หน่วย4ก็คือ0 0 2ได้0บวก8คงที่0บวก8ได้8 1บวก9ได้0 4บวก8ได้2 9บวก8ได้7นะครับ2บวก8ก็ได้0เพราะฉะนั้น7 7บวก0ได้7เอา7ไปบวกกับ1ก่อนนะ FC นะ7บวก1ก็ได้8บวกได้9ได้0ได้1 1บวก2ได้3 3บวก2ได้5 5บวก2ได้7นะ เด่น10บนสูตรที่3เด่น8 9 0 1 3 5 7เรามาดูสูตรที่4 FC นะสูตรนี้ก็ใช้100บนคูณ3บวก10บนบวก2คงที่ ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวก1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 แล้วก็บวก3ผมใช้สถิติงวดที่ออก2 2 7เป็นสถิติงวดแรกสูตรนี้ของเดิมของเขา19งวดยังไม่หลุดนะ เรามาดูสถิติกันนะครับแล้วเราค่อยมาคำนวณผมใช้สถิติงวดที่ออก2 2 7เป็นสถิติงวดแรก งวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่14ออก898เราให้เด่นที่9 0 1 2 3 4 7หลัก10มาที่9เรามาคำนวณงวดนี้กันสูตร100บนคูณ3บวก10บนบวก2คงที่100บนก็คือ8 3 8 24บวก10บนก็คือ9บวก2คงที่4บวก9ได้3 3บวก2ได้5นะ4บวก1ได้5นะ FC เพราะฉะนั้นเด่นตัวแรกก็คือเด่น5 5บวกทีละ1แต้มได้6 7 8 9 0นะตัวสุดท้ายบวกด้วย3 0บวก3ได้3 10บนสูตรที่4นะเด่น5 6 7 8 9 0 3นะก็เป็นเด่น10บนเดินดีชน4สูตรนะ FC นะก็เดี๋ยวผมจะเอาทั้ง4สูตรมาจับชนกันมาดูกันท่านผู้ชมนะงวด16พฤศจิกายน2568 10บนเดินดีชน4สูตรนะสูตรที่1เราให้เด่นที่2 3 4 5 6 7 8สูตรที่2 2 3 6 7 8 0 1สูตรที่3 8 9 0 1 3 5 7สูตรที่4 5 6 7 8 9 0 3ทั้ง4สูตรนี้ชนกันที่ผมชนให้เรียบร้อยแล้วนะ FC นะ3 3ก็ชน4สูตรเด่นตัวแรก3ตัวที่2คือ7นะครับ7ตัวที่2 7 3 7แล้วก็8ชนอยู่3ตัว10บนเดินดี4สูตรชน3 7 8งวดที่แล้วชน0 7 9มาที่9นะครับสำหรับ4สูตรนี้นะงวดนี้ชนที่ 3 7 8นะ0นี่มีอยู่3สูตรนะ FC นะใครจะเอาสำรองไว้ก็ได้นะครับ0นะ เนี่ยครับ0นี่ชน3สูตร1ชน2สูตร2ก็2สูตร4สูตรเดียว5 2สูตร6 6 3สูตรนะ แล้วก็9ก็แค่2สูตรเพราะฉะนั้น ชน3สูตรมีอยู่0กับ6นะครับ ใครจะเอาสำรอง0กับ6ไว้ด้วยก็ได้นะเผื่อ3ชน3ตัวนี้ ไม่มานะจริงๆผมว่า น่าจะอยู่ในนี้แหละ FC นะก็แต่ก็ไม่ประมาทท่านใดที่ต้องการสำรองชน3สูตรก็มี0กับ6ชน3สูตรนะ นี่ชน4สูตรนะครับ สรุปนะครับ10บนเดินดีชน4สูตรชน3 7 8ก็นำไปพิจารณาดูนะครับ FC นะครับ อย่าเพิ่งตัดสินใจจนกว่าท่านจะพิจารณาอย่างรอบคอบแล้ว แล้วก็ มั่นใจแน่ใจแล้วค่อยตัดสินใจนะครับ เจอกันคลิปหน้าเรามาดูหน่วยบนเดินดีชน3สูตรนะครับสวัสดีครับ